5 เรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับพรีเมียร์ลีก เรื่องที่ 1 นักเตะที่ใช้เวลาการทำแฮตทริกเร็วที่สุดคือซาดิโอมาเน่อยู่ที่ 2 นาที 56 วินาที ในเกมเซาท์แฮมป์ตันพบกับแอสตันวิลล่าในปี 2015 นั่นเอง เรื่องที่ 2 นะครับ นักเตะที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกนั่นก็คืออลันเชเลอร์ทำไว้ที่ 260 ประตู 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมแรกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 1990 4. ปีเตอร์เช็คคือผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดของพรีเมียร์ลีกทำไว้ที่ 202 คลีนชีท 5. นักเตะที่ครอบครองดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกร่วมกันในฤดูกาล 2018-19 คือโอบาเมยอง โมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอ มาเน่ทำสถิติไว้ที่ 22 ประตู นั่นเอง เรื่องที่ 1 มีเพียงนักเตะแค่ 2 คนเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกที่สามารถทำประตูจากการยิงจุดโทษด้วยเท้าทั้งสองข้าง นั่นก็คือบ๊อบบี้ซาโมล่าและโอบาเฟมี่มาติน เรื่องที่ 2 ไลอันกิ๊กคือนักเตะที่ถูกเปลี่ยนตัวมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกถึง 134 ครั้ง เรื่องที่ 3 มาริโอบาโลเตลลี่ทำแอสซิสต์เพียงครั้งเดียวในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนั้นนะ ซึ่งเป็นการจ่ายให้กุนอาเกโรยิงประตูตัดสินแชมป์ใส่ QPR ปีนั้นทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์มาครอบครองนั่นเองนะครับ เรื่องที่ 4 เวย์นรูนี่ กาเรตเบล และเควินเดวิดคือนักเตะที่ยิงประตูแอสซิสต์แล้วก็ทำเข้าประตูตัวเองในพรีเมียร์ลีกภายในนัดเดียว เรื่องที่ 5 กาเรตเบลเป็นเพียงคนเดียวใน 3 นักเตะจากข้อ 4 ที่พูดมาเมื่อตะกี้ที่โดนใบเหลืองเพิ่มขึ้นมาด้วย นั่นเองนะครับ มาต่อกันเลยนะครับสำหรับเรื่องราวที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับพรีเมียร์ลีก EP 3 เรื่องที่ 6 นะครับอลันเชเลอร์คือนักเตะที่พลาดจุดโทษมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกถึง 11 ครั้งเลยทีเดียว แต่ก็คงไม่เสียหายอะไรนะเมื่อเทียบกับการยิงจุดโทษที่เป็นประตูถึง 56 ครั้งเลยทีเดียว เรื่องที่ 7 นะครับฤดูกาล 2015-16 เป็นครั้งแรกในรอบ 23 ปีที่เวสต์แฮมมีผลต่างประตูได้เสียเป็นบวกเอาประตูได้เสียมาบวกกันนะครับนับเป็นครั้งแรกของเวสต์แฮมในรอบ 23 ปีเลยทีเดียว เรื่องที่ 8 นะครับพอลโรบินสันเป็นผู้รักษาประตูคนเดียวในพรีเมียร์ลีกที่สามารถยิงประตูแอสซิสต์แล้วก็เรียกจุดโทษ เป็นนายทวารที่แอสซิสต์สูงสุดถึง 5 ครั้ง เรื่องที่ 9 เจมิลเนอร์ยิง 57 ประตูในพรีเมียร์ลีกซึ่งทุกนัดที่ยิงได้ ทีมของเขาไม่เคยแพ้ต้องบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวสำหรับเจมิลเนอร์ มาถึงเรื่องที่ 10 นับมีเพียง 3 นักเตะเท่านั้นที่เกิดหลังจากปี 1992 ปีแรกของพรีเมียร์ลีกที่สามารถทำแฮตทริกได้นั่นก็คือ harry kane ลาฮีมสเตอร์ลิงแล้วก็ลูกากูนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสาระฟุตบอลแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับหรืออยากให้ผมทำคลิปแบบไหนคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับ